เอาละครับ ผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรวมถึง test นะครับ ตัวละครบาร์ด็อกทั้งหมดนะครับ ที่ได้รับการ EZA นะครับผมนี่ครับบาร์ด็อกนะครับผม EZA มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมแถมติดสติกเกอร์ให้ด้วยทุกตัวเลยนะครับผมเออมันก็ลงได้เนาะผมจะเอามา test ในส่วนของ Extreme Super Battle Road กันก่อนเลยนะครับมาดูดิว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ EZA มาทั้งหมด สี่ ตัวนะส่วนโกคูตัวนี้ผมเอามาเป็นผู้นำเฉยครับ แล้วก็โกคู ยู ไอ ผมเอามาเป็นมีมนะครับ เผื่อว่าจะมีความฮาเกิดขึ้นนะครับผมเดี๋ยวก็รู้วันนี้จะฮาหรือเปล่านะ <laughs> คือถ้าเอาโกคู ยู ไอ มานี่ฮาแน่นอนครับ ผมไม่เคยหลบอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อนแน่นอนว่าเป็นบาร์ด็อกของเพื่อนนะครับ ไม่รู้ว่าคนนี้เขาน่าจะเป็นติ่งของบาร์ด็อกนะครับ โอ้โห คือดาวลุง <laughs> ก็โดด โอเค มา เดี๋ยวเราไปลุยในเกมเลยดีกว่านะครับว่าจะ damage ขนาดไหน แต่บอกเลยว่าตัวนี้แม่งเถื่อนมาก ผมยิง damage ไปสี่ล้านนะครับตอนที่แบบเอาไปเล่นเก็บเหรียญนะผมมายิงแรงมากเลยนะ ยังตกใจเลย <laughs> โคตรแรงเลย โอเคมา เดี๋ยวเราไปดูในด่านจริงเลยดีกว่าว่าไอสตรีมจะไหวขนาดไหนก็ผมไป โอเคครับผมมาเรามา test กันเลยดีกว่านะครับผมว่าสีนี้จะไหวขนาดไหนนะครับผมจะบอกเลยว่าไม่น่ามีปัญหานะ สีเราชนะสีนะครับ แล้วก็เราเห็นถ้าไม่ตายด้วยเฮ้ยไปไปมาไอ้โกคูสีไอ้บาร์ด็อกสีเขียวนี่ก็ดีเนาะเออมันเขาเรียกว่าอะไร มันทำให้เรามองเห็นถ้าไม่ตายผมว่าแจ่มเลยนะครับผมไปลุยไปเลย เอาให้ตายเลย สีเหลืองไหวอยู่แล้วนะครับผมว่ามันแท้งอันดับต้นๆของเกมอะมาลองดูดิเท่าไหร่ไม่เข้าอยู่แล้วครับ guard all attack คือถ้าเกิดติด guard all attack อะผมว่าศัตรูตีไม่เข้าเลยนะครับยังไงก็ตีไม่เข้านะคือถ้าไม่ตายเรียบร้อยครับ คือมันมันดีตรงที่มัน guard all attack นี่แหละเฮ้ยพอเป็นเล่นในบาร์ด็อกตัวนี้มันเห็นทำให้ตายมันก็ดีนะเพื่อนโอ้โหโดนเก้าหมื่นเลยเหรอโดนตีธรรมดาเก้าหมื่นนะแต่ต้องอย่าลืมว่าแพ้สีด้วยนะโกคูยังไงหลบให้หมดเลยนะโกคูหลบให้หมดโอ้โหสองแสนเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหผมตายแน่เลยเพื่อนอือหือผมขอใช้ item หน่อยนะผมว่าผมตายว่ะผมมีสิทธิ์ตายอย่างสูงเลยไงโอเคหลังจากนั้นอันนี้เรียกว่า test พลังโจมตีเลยแล้วกันหมาไม่รู้จะตายหรือเปล่าโกคูอ่ะโอเคเคาน์เตอร์ได้โอ้โหโล่งใจอุ้ยเกือบจะจบแล้วเมื่อกี้ โอเค โอ้ยโดนแสนหนึ่งโคตรแรงเลย โอ้โหโคตรแรง อืมโกคู ยู ไอ นี่มันสุดจริงๆว่ะ จริงๆนะคือแบบ กะให้แบบ <laughs> ตายเลยเหรอ โอ้ โอเคครับ มา สามล้านเก้านะฮะ สามล้านเก้านะ ก็โอเคนะเป็นตัว คือเป็นตัวธรรมดาเบิ้ลสี่ล้าน โอ้โห โอ้โห เบิ้ลรัวๆตีไม่เท่าหรอก ไงเพราะมี item ด้วยเท่าไหร่สองล้านสามนะฮะสีแดงดู drop ๆปะผมจำไม่ได้แล้วเงื่อนไขสีแดงคืออะไรบ้างนะ แต่สีเขียวน่าจะยิงแรงมากเลยเพื่อน โอ้โหสีแดง stun หรอ เฮ้ยโอเค คืออยากรู้มานานแล้วว่า สีม่วงจะตีเท่าไหร่ครับ อันนี้คือสีม่วงมี sup ครบเลยนะ ผมอยากรู้นะว่าสีม่วงจะตีเท่าไหร่ ดูดิ เท่าไหร่ หกล้านโอ้โห หกล้านเพื่อน โอ้โห มีซับไง ต้องบอกว่ามีซับนะ แต่มันยิงแรงมากเลย โอ้โหสะใจ ผมว่าสีฟ้ามันเก่งได้กว่านี้อีกเว้ย ในความคิดผมนะเฮ้ยไม่ใช่สีฟ้าดิสีเขียวอ่ะ ผมว่าสีเขียวมัน มันโหดได้มากกว่านี้อีกนะฮะ นี่ผมขอใช้ item ก่อนเลยแล้วกัน ผมไม่อยากตายแล้ว แล้วเราจะได้ test damage กันแบบถนัดๆหน่อย เนี่ยเก็บลูกแก้วเยอะๆอ่ะ ผมว่า ทีเด็ดบอกเลย เอาเวนแล้วไง <laughs> เวนแล้วไง โกคูยังไง โอเค เฮ้ย โกคู ลบ ลบ เออ ผมว่าถ้าเรื่องแท้งอ่ะ สีเหลืองอ่ะ อยู่ครับ แต่สีอื่น ไม่ค่อยแนะนำให้ไปแท้งเท่าไหร่นะ เออ ต้องบอกงี้ว่าสีอื่น ไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปแท้งสักเท่าไหร่นะฮะ ค่อนข้างอันตรายนะ แต่สีเหลืองนี่คือเทพแท้งเลยนะครับ เออ สีอื่นผมยังเฉยๆนะ แต่บาร์ด็อกสีม่วงนี่ถือว่า damage แรงมากๆครับ สามล้านหรอ แปลว่าต้องเก็บลูกแก้วให้เยอะกว่านี้หรอ จำเงื่อนไขไม่ได้แล้วสีเขียวอ่ะ อืม เดี๋ยวต้องกลับไปดูเงื่อนไขนิดนึงนะ แต่ก็แต่ damage ที่ทำได้เมื่อกี้มันสี่ล้านก็โอเคแล้วนะ ระดับระดับนั้นผมว่าโอเคนะจริงๆ damage มันสองล้านสามล้านสำหรับ ตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครตัวหลักอ่ะผมว่าทำขนาดนี้ได้อ่ะ คือดีมากๆแล้วนะในความคิดผมอ่ะแรงโคตรแล้วนะฮะ ขอดูอีกรอบนึงได้ไหม แต่ข้อเสียของสีม่วงอย่างหนึ่งคืออะไรคือรู้ไหมครับคือการที่ตัวมันไม่สามารถที่จะไปแทงข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นนะผมมองว่า ไม่ควรเอาไปแทง ข้างหน้าเด็ดขาดนะครับสำหรับอ่าสีม่วง เพราะฉะนั้นหลบออกมาครับ เนาะหลบออกมาครับแล้วก็ โอเคเอาสีแดงให้ตายไปเลยครับแล้วก็ อ่ะลองดูดิ damage เท่าไหร่ โอ้เจ็ดหมื่น โอ้คือโกคือมันโชว์คูเยะบาด็อกก็เป็นตัวที่ ไม่ได้แข็งดีอะไรขนาดนี้ขนาดคือใช้ item นะ นี่คือบาด็อกผมใช้ item นะโอ้โหหกล้านหกนะฮะก็ยังคงเยอะอยู่ดีนะครับผม โคตรแรงเลยว่ะอายเลยเบิ้ลเออ รู้สึกจะ stack พลังป้องกันเรื่อยๆนะสำหรับบาด็อกตัวนี้ โอ้โหสุดยอดเบิ้ลอีกเดียวโอ้โหสุดยอดสามรอบโอ้ย เมื่อมีซุปเปอร์ไซย่าสองกับซุปเปอร์ไซย่าสามในการโจมตีนั้นนะครับเหมือนจะเบิ้ลนะถ้าผมจำไม่ผิด โคตรดีสองล้านสามเองเหรอไม่สีแดงมันยิงเบาจังวะ เออไม่เป็นไรยิงเท่านี้ก็โอเคแล้ว เฮ้ยทีมบาดอกมันเบิ้ลมันมากเลยนะเพื่อน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยไหนลองดูดิ เฮ้ยโอ้โห เขาเรียกว่าอะไร เอ้ย เสียใจว่ะไม่เป็นไร มันไม่ได้เนาะมันเห็นไม่ได้เพราะว่า มันน่าจะตายก่อน อ่ะตีมา เอาหลบอีก ตีมาเฮ้ยหลบอีก เฮ้ยมาเอ้ย เฮ้ย แม่งหลบรัวๆเลยสีเหลือง คือสีเหลืองมันหลบเยอะไปเพื่อน ผมอัพ potential หลบหมดเลยไง เดี๋ยวผมให้ดูนะสีเหลืองผมอ่ะ <laughs> คือ คือตอนที่ตัวมัน คือตอนที่เปิดได้แรกๆอ่ะผมอัพหลบหมดเลยไงเพราะมันทำอะไรไม่ค่อยได้อ่ะโอ้โหแม่งก็หลบรัวๆเลยอ่ะเราเก่งกว่าโกคูยูไออีก นะครับแล้วก็อ่า หืม ค่อนข้าง สีโอเค ทางด้านของเวจิต้านะฮะยิงก็ไม่ตายใส่เรานะเพราะฉะนั้นเราจะซิลถ้าไม่ตายเวจิต้าเลยครับ แล้วก็โอ้แพ้สีวะแพ้ item ไป ทั้งนะฮะไม่ยิงถ้าไม่ตายนะไม่เป็นไรแล้วก็บาด็อก ยิงทางด้านของ โกเทนทั้งก็ได้โอเค ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอกใช่ไหมโอ้หนึ่งแสนขอโทษ โอ้ ห้าหมื่นตายแล้ว แม่งเอ้ย โอ้โห คือไอซีมันเก่งมากๆเลยเพื่อน ไม่น่าประมาทเลยนะโอ้โหจะตายให้ได้ ไอ้ห้าล้านเก้าโอเคไม่เป็นไรคือไม่มี rotation บาร์เขาเรียกอะไรบาร์ด็อกไม่มีเท่าไหร่ไงแต่ยิงขนาดนี้ก็โอเคแล้ว โอเคเบิ้ลไปรอบหนึ่งสะใจมาก เลขมันนะคือ damage วิ่งอยู่ประมาณนี้คือดีโคตรเลยนะ ผมพอใจนะกับทางด้านของบาร์ด็อกสีม่วงอะ damage วิ่งอยู่ประมาณห้าล้านสี่ล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านประมาณนี้เลย วิ่งดีมากๆเลย โอเค เฮ้ยจะตายแล้วบาด็อก โอเค อ่าโอเคเดี๋ยวลองเอาสีนี้ไปโอ้โหจะบอกว่าแท้งก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไร อืม เราก็ไม่อยากเริ่มต้นใหม่นะเราใช้ item เถอะเพราะยังไงเราแท้งอยู่อยู่แล้วอ่ะ เออเอ้ย ใจหนึ่งเราก็อยากที่จะเขาเรียกว่าอะไร เราใจหนึ่งเราก็อยากวัดอ่ะ คือแพ้ก็แพ้แต่โอเคถ้าบอกว่าแพ้ก็แพ้นะเพราะว่า ผมอยากจะรู้ว่าสีเหลืองมันจะรับ damage ได้ขนาดไหนนะครับอันนี้ผมอยากส่วนตัวเลย นะครับผมคิดว่าน่าจะ stun สีเขียวให้ได้ นะครับแล้วก็โกคูเก็บสีม่วงเบขาเบให้ได้มา ดูดิ เอาลบ ลบอีกเดี๋ยว โอ้โหไม่ ลบรัวๆเลย เฮ้ย มันตีไม่เข้าอยู่แล้วป่าเบอ่ะ เพราะว่าเราชนะทางแล้วก็มี item ด้วย สวยแล้วเฮ้ย stun หน่อยวะท็อก stun หน่อย stun หน่อยเร็วเออ โอเคโกคู อืม สวยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหลบหน่อยนะ ลบลบเออ โอเค อืม โดน stun นะครับแล้วก็ป่าเบเหรอ ผมอยาก test damage ว่ะ อ่าโอเคยิงสีสีม่วงก็ได้อันนี้ผมอยาก test damage ส่วนตัวนะ ประมาณนี้ ต้องใช้ item แล้วล่ะครับประมาณนี้ ไม่นั้นมีสิทธิ์ตายเลยนะถ้าไม่ใช้ item มา เฮ้ยมันติดโดครั้งหมด ก็ตายอยู่แล้วปะวะ
本気を見せてやる。
โอเคมันน่าจะตายอยู่แล้วติดโดครั้งหมดอย่างนี้
全力でいくぞ。
มาเอาไปเลย ยังไง ยังไง ตายไหม ตายเลยครับ game over เลยนะครับ ผมก็ สุดยอดทีมนะฮะ คือมันเก่งมากๆเลยบาด็อก EZA มาโหดมากๆเลยนะครับ ผมสำหรับทีมทีมนี้นะฮะ โอเคครับ เรามาดูสรุปเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ผมลองไปใช้งานมานะครับ ก็เมื่อกี้โชว์ไปแล้วในส่วนของ Extreme Super Battle Road ก็เป็นด่าน mission ที่ผมมองว่า น่าจะเป็นไป test ได้น่าจะ มันน่าจะกลางๆสุดแล้วว่าที่ผมไม่ไป test ในพวกโบลี่กับเซลเพราะรู้ว่า ไอ้สองตัวนั้นนะมันค่อนข้าง over เกินไปโบลี่นี่ยังมีมุมที่ว่า ยังใช้ได้นะ เดี๋ยวเอาไปเป็นคลิปหน้าแล้วกัน ผมกำลังคิดว่าอยากจะ test เจ้าตัวเนี้ย บาร็อกตัวเนี้ยดูว่า มันจะแทงได้ ขนาดไหนในความรู้สึกผมนะ เออ เดี๋ยวโอเคเรามาสรุปกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากที่ลองเล่นมาทั้งสี่ตัวเลยที่เรียกการ EZA มาที่ตัวแรกก่อนเลย โกคูเอ้ยโกคูแยะบาด็อกไซย่าสามตัวนี้แม่งดีกว่าที่คิดไว้เยอะ damage แรงกว่าที่คิดไว้เยอะครับเพื่อน คือไม่ผมไม่คิดว่ามันจะแรงอะไรขนาดนั้นนะ แต่แบบโอ้โหว้าว นะครับ แรงมากๆนะครับ ใครต้องการตัว damage แรงๆอย่างเงี้ย sup เพื่อนดีๆเงี้ยตัวนี้แม่งตอบโจทย์มากๆเลยนะ แต่ข้อเสียก็มีคือการที่ตัวนี้ไม่สามารถที่จะยืนในตำแหน่งแรกได้เลยนะครับ ผมใช้คำว่าได้เลยนะ ผมลองเอาไป test มาแล้วยืนในตำแหน่งแรกคือตายอย่างเดียวเลยนะ คือต้องยิงถ้าไม่ตายก่อนเท่านั้นนะครับ ถึงจะแข่งแก๊งใช้คำว่านี้เลยคือว่าต้องยิงถ้าไม่ตายก่อนและ ตัวนี้มีโอกาสตีเบิ้ลได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ด้วยความสามารถของมันมีโอกาสตีเบิ้ลอยู่แล้วนะครับ และการตีเบิ้ลนั้นน่ะ ก็ไปลุ้นเอาว่าจะเป็นถ้าไม่ตายไหมดีมากๆนะครับ คือมันมีตีเบิ้ลอยู่สองแบบนะครับโกคูเออโกคูผมติดโกคูมันเหมือน <laughs> มันเหมือนโกคูอ่ะคือตัวเนี้ยถ้าเกิด ความสามารถของมันคือจะตีเบิ้ลอยู่แล้ว แล้วก็มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นท่าไม่ตาย แล้วก็เกิดทีมคุณมีซูเปอร์ไซย่าสองซูเปอร์ไซย่าสามอยู่ในการโจมตีนั้นน่ะ จะการันตีเลยว่าถ้าจำไม่ผิดคือจะการันตีเลยว่าตีเบิ้ลแน่ๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีสิทธิ์จะตีเบิ้ลได้ถึงสามรอบเลยนะครับ ผมโคตรโหดผมทำมาแล้วสามรอบนะครับ โคตรดีเลยแล้วก็ stack พลังป้องกันคือสูงขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกโอ้โห เอาเรื่องว่ะ <laughs> คือบาร็อกเอาเรื่องมากนะครับ damage วิ่งอยู่ประมาณสี่ล้านเจ็ด สี่ล้านเจ็ดถึงหกล้าน เพราะผมทำให้ดูไปแล้ววิ่งถึงหกล้านนะครับโอ้โห คือแรงมาก ผมยังว่าแรงมากบาร็อกตัวนี้นะครับ เรื่อง damage ผ่านเลยแม่เจ้า นะครับหกล้านนะเว้ยเพื่อนลิงก์ยังไม่เต็มนะ คือถ้าลิงก์เต็มอีกอะผมมองว่ามันน่าจะวิ่งได้กว่านี้มีสิทธิ์วิ่งไปถึงเจ็ดล้านได้เลยนะครับมีสิทธิ์นะก็มีสิทธิ์นะถ้าเกิดลิงก์ดีลูกทีมดีแล้วก็มีตัว sup ที่มากกว่านี้เนาะโอ้โหสุดยอด นะครับสีแดงนะครับอืม สีแดงค่อนข้างจางไปนิดนึงนะครับสำหรับผมนะแต่ก็ damage อยู่สองล้านสำหรับตัวละครที่ยุคแรกๆแล้วแบบ ไม่ไม่ได้หยิบนะครับ มันกลับแบบว่าเราสามารถที่จะตัวเนี้ยเข้ามาอยู่ในทีมสีแดงได้เลย ก็คือเอาไปเล่น วี ดี ยู ซี ได้เลย ได้เลยใช้คำว่าได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่น่าเกลียดเลย damage วิ่งอยู่ สอง ล้าน โอเคมากๆเลย แถมมี stun ด้วย ดีนะครับ ตัวนี้ดีนะครับ EZA มาดีนะครับผม แล้วก็สีเขียว ชอบการเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ ชอบการเปลี่ยนลูกแก้วมันเปลี่ยนว่าถ้าใช้ผิดมันเปลี่ยนนะ เออ แล้วก็รู้สึกจะต้องเก็บลูกแก้วเยอะๆนะถึงจะตีแรงอะแต่ damage ที่ผมทำได้อยู่มากสุดที่ผมทำได้คือเมื่อกี้คือสี่ล้านกว่า แรงแล้วนะ นี่สี่ล้านกว่านี่คือแรงแล้วนะเพื่อนนะครับ มันต้องเก็บลูกแก้วไว้เยอะ ถ้าตัวนี้ผมจำไม่ผิดนะครับ ก็สีแดงกับสีเขียวอ่ะ ไม่น่าจะเล่นด่านโบลี่ไหว ผมใช้คำว่าไม่น่าไหว สีแดงนี่คือไม่ไหวตัดไปก่อนเลย เพราะโบลี่มันสีฟ้า แต่สีเขียวเนี่ยมีโอกาส สีเขียวมีโอกาสนะครับ ผมใช้คำว่าสีเขียวมีโอกาสนะครับ ที่อาจจะไหวนะ อาจจะไหว แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆเลยของบาด็อก นั่นคือบาด็อกสีเหลืองตัวนี้นะครับ เก่งมากๆเลย การ์ด all attack ขึ้นแล้วตัวอื่นทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลยครับ จริงๆแล้วไม่โคตรโหดเลย แล้วก็หลบเก่งเหลือเกินนะครับ ผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวลองเอาไป test บ่อยๆเลยมันหลบถ้าหลบเก่งขนาดนี้นะฮะบาด็อก หลบเก่งกว่าโกคู ยู ไอ อีกนะครับผมผมว่าตัวนี้แม่งทีเด็ดสุดแล้วนะครับ การ์ด all attack ชอบมาก ชอบมากๆเลยนะครับแถม boost พลังป้องกันมาเยอะที่สุดด้วยนะครับสามร้อยสิบแปด <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการอ่ารีวิวบาด็อกทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆคงเห็น damage ไปแล้ว รวมถึงวิธีการใช้งานไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย คือทีมโกคูตัวนี้ไม่โคตรโคตร god เลยโคตรเก่งเลยทีมโกคู family นะคือแบบ <laughs> คืออย่างน้อยตัวแท้งมันเยอะไปแล้วอ่ะบาด็อกตัวนี้มันแท้งดีมากๆนะฮะตัวนี้ก็เป็น damage ที่ดีนะครับผมโอ้โหสุดสุดเกินนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม